สวัสดีค่ะ กันกินมาแล้วค่ะ วันนี้กันจะพามากินซุปหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะพามากินข้าวกัน อันนี้มีปลาดุกทอด เนื้อแดดเดียว ไส้กรอก มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ ข้าวเช้า ซุปหน่อไม้ค่ะวันนี้ นึกอยากกินซุปหน่อไม้ ข้าวเหนียวเหนียวเหนียว มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะ ใบขิง หอมมาก ซื้อขิงแก่มาจากตลาด แล้วก็มาปักค่ะ ปลูกเอาไว้กินใบมัน วันนี้ขี้เกียจนึ่งข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวจากหมูปิ้งมากิน เผ็ด ซุปมาเยอะมากเลยอะ ปลาดุก เคยมีคนทักว่ากินข้าวทำไมไม่พูดบ้าง ปกติแล้วเป็นคนนิสัย เวลากินจะไม่ค่อยพูดค่ะ เดี๋ยวข้าวหกจากปาก กระถิน นานกินทีอร่อยอร่อย หน่อไม้จะทำอย่างนี้แล้วก็ต้มใส่ยะนางฟิตไว้ค่ะ อยากกินก็เอามาอุ่น เก็บไว้กินข้ามปี ใส่พริก 5-6 เม็ดก็เผ็ดละ เอ้า เมื่อกี้ตกใจ คิดว่าตัวอะไรมา <laughs> คิดว่าตัวอะไรอยู่ข้างล่าง ยืนพื้นดิลูก ไข่ฟองที่สองอะ ลูกสาว มันนี่ไข่ฟองสองอะ แต่ปลาเปาน่าจะ20-30 ฟองอะโอ้ยอย่าสะบัดสิ สะบัดน้ำปลาร้าใส่คนได้ไงเนี่ย อย่าสะบัด มันนี่เดี๋ยวมันเข้าตาแม่ โอ้โห น้ำปลาร้าเต็มตัวละ เช็ดหน่อย ใครเดินมาอีกอะ ไส้กรอกอร่อย หลบ ไส้กรอกอร่อยอร่อย ไปแล้วค่ะ น้องเฟซรอกินข้าวเดี๋ยวไปนั่งกิน ว้ายไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปนั่งกินกับน้องเฟซต่อ มันมีคนมาก่อกวน เมื่อกี้ลงไปเหยียบน้ำซุปหน่อไม้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ